กลุ่มคนที่ เอ่อคิดว่าตัวเองเป็นคนที่มาโบสถ์เนี่ยคือคนที่คิดว่าตัวเองนั้นมารับเสมอ เป็นผู้ที่มารับมารับอะไรมารับความรักของพระเจ้ามารับความรักของพี่น้องที่นี่เป็นที่ที่เป็น safe zone ของฉันฉันมาเพื่อที่จะรับความรักของพระเจ้า การรับความรักของพระเจ้าและรับความรักของพี่น้องไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่ผิดและจริงๆแล้วชุมชน Great Love ก็มีไว้เพื่อที่จะให้พี่น้องนั้นได้รับความรักนี่แหละนะครับแต่การเป็นคริสเตียน ไม่ใช่คนมาโบสถ์นะการเป็นคริสเตียนคือการที่ไม่เพียงมารับความรักเท่านั้นแต่มาเป็นผู้ที่พร้อมจะให้ความรักด้วย นี่คือคริสเตียนนะครับ
อาเมน
เรามาเป็นคริสเตียนเนี่ยแน่นอนว่า เราได้รับความรักจากพระเจ้าถูกไหมครับแต่พระองค์เองก็ทรงปรารถนาให้กับปรารถนาให้เราเนี่ยที่จะรักพระองค์ด้วย เป็นความรักที่ upward อย่างที่บอกนะครับดังนั้นเนี่ยลองถามตัวเองเนาะลองไป reflect ดูก็ได้ว่าณวันนี้เนี่ยเราเราเป็นแบบเราอยู่ใกล้ฝั่งไหนมากกว่ากันเราเป็นคริสเตียนจริงๆหรือว่าเราเป็นคนที่แค่มาโบสถ์เท่านั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปพี่น้องคริสเตียนคือผู้ที่รับความรักจากพระเจ้าแล้วก็สำแดงความรักเพื่อเป็นการตอบสนองต่อพระองค์เหมือนกัน พระเจ้าอยากให้เรารักพระองค์ และการตอบสนองความเอ่อเป็นความรักต่อพระเจ้านั้นอาจจะทำได้หลายรูปแบบนะครับพี่น้องพี่น้องเคยสังเกตไหมว่าพระคัมภีร์นะครับไม่เคยบอกให้เราสำแดงความรักต่อพระเจ้าด้วยการถวายเงินมากขึ้น พระคัมภีร์ไม่เคยพูด บางคนอาจจะไปตีความแบบนั้นเองว่าเอ้ยโอเคฉันอยากจะรับใช้พระเจ้าในในรูปแบบเนี้ยในการรูปแบบของการถวายดังนั้นฉันถวายมากขึ้นและก็ถวายมากขึ้นซึ่งการถวายมากขึ้นด้วยใจที่รักพระเจ้าไม่ได้ผิดนะครับ อย่าไปอย่าไป อย่าไปใช้ลักษณะของความเชื่อเดิมหรือความเชื่อที่เป็นประเพณีของบ้านเราว่าให้มากขึ้นแล้วจะได้บุญมากขึ้นคริสเตียนไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้ work ในลักษณะนั้นนะ แต่พระคัมภีร์บอกสิ่งที่ยิ่งไปกว่านั้นอีกคือพระคัมภีร์บอกว่าอะไร ให้เรารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดความคิดสุดกำลังของเรามันเป็นเรื่องที่ไปไกลกว่าเรื่องของการถวายมากขึ้นอีก นะครับ พระเยซูเนี่ยครับก็ชี้ชัดมากๆนะครับผ่านทาง คำพูดของพระองค์เองเลย นะครับ ว่าเรานั้นจะสำแดงความรักต่อพระเจ้าอ่ะ ได้ยังไงนะครับ และพระเจ้าก็จะเฉพาะเจาะจงด้วยว่าจะรักพระเจ้าเนี่ยนะฮะหนึ่งรูปแบบที่สำแดงออกว่าคือการรักพระเจ้าจริงๆคือแบบไหนนะครับ อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสิบห้า สิบเจ็ดนี่เป็นคำพูดของพระเยซูเนาะ specific มากๆนะครับโทษที specific แปลว่าแบบเฉพาะเจาะจงมากๆนะ ขอพระคำขึ้นนิดหนึ่งครับ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะฮะพระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรนะฮะชื่อคุ้นๆเนาะซีโมนเปโตรว่าซีโมนบุตรยอนเอ๋ยท่านรักเรามากกว่าพวกนี้หรือ โทษนะยาวนิดนึงเขาทูลพระองค์ว่าใช่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระองค์ตรัสสั่งเขาว่าจงเลี้ยงดูลูกแกะของเราเถิด พระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สองว่าซีโมซีโมนบุตรยอนเอ๋ยท่านรักเราหรือเขาตอบทูลพระองค์ว่าใช่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระองค์ตรัสกับเขาว่าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิดเป็นครั้งที่สองพระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สามว่าซีโมนบุตรยอนเอ๋ยท่านรักเราหรือเปโตรเสียใจมากที่พระองค์ทรงตรัสถามเขาครั้งที่สามว่าท่านรักเราหรือเขาจึงทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงทราบทุกสิ่งพระองค์ทรงรู้ดีว่าข้าพระองค์รักพระองค์พระเยซูย้ำเขาครั้งที่สามบอกว่าจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด อันนี้เป็นคำพูดของพระเยซูเนาะอย่างที่ผมบอกว่าเราสามารถแสดงความรักได้กับพระองค์ในหลายรูปแบบเพราะพระองค์ทรงเรียกร้องให้เรารักพระองค์สุดจิตสุดใจสุดความคิดสุดกำลัง แต่ถ้าการดูแลฝูงแกะของพระเจ้านั้นไม่ใช่เรื่องที่สำคัญพระเยซูจะ ตรัสแบบนั้นออกมาอย่างเฉพาะเจาะจงเหรอนึกออกไหมพี่น้องเราสามารถแสดงความรักแบบกับพระองค์แบบพระเจ้าบอกรักสุดจิตสุดใจโอ้ทำอะไรก็ได้เยอะแยะแต่พระเยซูแบบเลือกมากๆและเลือกกับใครเลือกกับคนที่เขียนหนึ่งเปโตรเนี่ยแหละ แล้วก็ตัดเนี่ยเปโตรเนี่ยเวลาที่เปโตรบอกว่าให้เราดูแลฝูงแกะเขาได้รับคำพูดเนี้ยตรงๆมาจากพระเยซูตอนที่พระเยซูถามเขาถึงสามครั้งว่ารักเราหรือ พระเยซูบอกว่าถ้ารักจงเลี้ยงดูแกะของเราเถิด นะครับ ดังนั้นการที่เราจะรักพระเจ้าแบบ upward นะฮะ เราต้องรักในการดูแลฝูงแกะของพระเจ้าปฏิเสธไม่ได้ ขอโทษจริงๆเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหการดูแลฝูงแกะเป็นเรื่องที่ต้องเสียสละ ยากจังเลยแต่ว่า เอ่ออันนี้เป็นคำตรัสของพระเยซูเนาะผมก็เป็นผู้ที่ถ่ายทอดให้กับพี่น้องเท่านั้น